สวัสดีค่ะ
มาพบกับไอรดา
และสถานชนัน ในรายการบ้านสมองวาไรตี้
ช่วงวัยใสไอดอล โดยเราจะนำเสนอเรื่องราวของนักเรียนในการสร้างแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เกี่ยวกับการศึกษาต่อค่ะ
ดูกันค่ะว่าพี่ๆเขามีแนวคิดหรือคำแนะนำดีๆอะไรกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิรมี
สวัสดีค่ะ
พี่กิรมีไปเรียนต่อที่ไหนคะ
พี่กิรมีนะคะไปเรียนต่อที่โรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงอยากไปเรียนต่อที่นั่นล่ะคะ
เพราะที่นั่นมีหลักสูตรที่น่าสนใจ การกีฬาเด่น และสามารถสานฝันในการกีฬาที่ชื่นชอบได้ค่ะ
จะเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่นุ่นมีจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนนิติอิสลามอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
และทำไมถึงอยากไปเรียนที่นั่นเหรอคะ
เพราะเป็นภูมิลำเนาเดิมของคุณแม่ และมีหลักสูตรทางด้านภาษา ซึ่งพี่นุ่นมีมีความสนใจทางด้านภาษาค่ะ
พี่ฮานิฟาอยากจะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่ฮานิฟาจะไปเรียนโรงเรียนอัลเราะห์มานียะห์ค่ะ อยู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากจะไปเรียนต่อที่นั่นเหรอคะ
เพราะที่นั่นเป็นจังหวัดที่สวยงามแล้วก็พี่ใฝ่ฝันอยากไปเรียนนานแล้วค่ะ แล้วก็จะเอาเรื่องศาสนามาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
พี่อากิมคะพี่อากิมอยากจะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่อากิมอยากไปเรียนต่อที่โรงเรียนส่งเสริมอิสลามอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ
แล้วทำไมถึงอยากจะไปเรียนต่อที่นั่นเหรอคะ
เพราะเป็นโรงเรียนใกล้บ้านและมีหลักสูตรที่พี่ต้องการ มีกีฬาภาษาและศาสนาครับ
จะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่ชากิตจะเรียนต่อที่โรงเรียนนนทวีวิทยาคมอำเภอนนทวีจังหวัดสงขลา
และทำไมถึงอยากไปเรียนที่นั่นล่ะคะ
เพราะที่นั่นมีส่งเสริมทางด้านกีฬา พี่เพราะว่าพี่จะไปเรียนมวยไทย
อยากจะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่จะไปเรียนต่อโรงเรียนสมานมิตรวิทยาอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสครับ
เอาแล้วทำไมถึงอยากจะไปเรียนที่นั่นเหรอคะ
เพราะว่าโรงเรียนนั้นเป็นโรงเรียนสามัญศาสนา พี่อยากไปเรียนที่นั่นครับพอดีมีญาติด้วยครับ
พี่บานูไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่บานูไปเรียนต่อที่โรงเรียนอารมานิยะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
และทำไมถึงอยากไปเรียนที่นั่นล่ะคะ
เพราะอยากศึกษาเรื่องศาสนาและที่นั่นก็สวยงามมากเลยค่ะ
จะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
พี่ซันนี่และพี่รุสนาจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนป่าเล็ดค่ะ
และทำไมถึงอยากไปเรียนที่นั่นล่ะคะ
เพราะเดินทางสะดวก และเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็เคยมีผู้รุ่นพี่ไปเรียนที่โรงเรียนนั่นค่ะ
โรงเรียนใกล้บ้านแล้วก็มีรุ่นพี่อยู่ที่นั่นด้วยค่ะ
ไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านป่าเล็ดอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากจะไปเรียนที่นั่นเหรอคะ
เพราะโรงเรียนบ้านป่าเล็ดเดินทางสะดวกอยู่ใกล้บ้านค่ะ
ซันจะไปเรียนต่อที่ไหนเหรอคะ
โรงเรียนส่งเสริมอิสลามอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ
แล้วทำไมถึงอยากไปเรียนที่นั่นล่ะคะ
เพราะที่นั่นมีหลักสูตรที่พี่ชอบครับ อย่างเช่น ภาษา ศาสนาและกีฬาครับ โคต้า กิรามี คาริสา
นูริซัน
อาซีน
ฮากิม
ยูเรฮัน นุรามี กาซานี ไซนุดดีน บานุยะ รูซานา
ชากิด
ฟิดดาว
อาซาน อาซาน
ฮานิฟา
นักเรียนแต่ละคนคือดวงดาวที่เปล่งประกายในแบบของตัวเอง ครูคือผู้ช่วยให้พวกเขาค้นพบแสงสว่างนั้น หน้าที่ของครูไม่ใช่ทำให้ทุกคนเหมือนกัน แต่คือช่วยให้แต่ละคนเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด